สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาทุกคนมากินแจ่วฮ้อนสูตร KPP นะคะ น้ำจิ้มของครูเพลิ
เพลิน
นขวดละ100 บาท อยู่กุสุมานัดรับได้นะคะ ความเป็นจริงคือไม่ต้องใส่น้ำจิ้มก็ได้ ก็อร่อยแล้ว
อ่ะ เอ้าวันนี้เราอยากงามเนาะ ไม่อยากมีขี้แมงวันเนาะ
อร่อย
โบต้องเหน็บหู ยังเห็นตาที่ขีด คมขนาด
อร่อย เอามาลูกมา ขนาดว่าเมนูนี่นะว่าประหยัดแล้วยัง300-400เลยนี่แหละ อร่อยไหม ไม่แห้ง
แล้วก็เฮ็ดอยู่เฮือนบ่มีสมุน
ค่ะลูก ฮะ ไปบ้าน
ไปซื้อของ
ฮะ
เราอยู่เฮือน
อะไรวะ
น่าจะแม่นฝากน้องด้วยนะเราบอก
ตอนไหน เมื่อกี้ไหม
เอาไปเอาถ้วย
แม่ไปซื้อของลูก
ไปดูที่บ้าน เฮ้ยเอาไปไหน
อร่อยมาก กินแบบไม่พูดไม่จาเลยนะคะ เพราะว่ามันแอมลึก อร่อยไหม
อร่อยมาก
ได้อยู่นะ เมื่อใส่น้ำจิ้มก็อร่อยเนาะเพราะว่าน้ำซุปเขาเจ้าแซ่บ
ว่า อย่าดื้อลูกบอกว่าหนูจะอยู่กับพี่ทีนหนูก็อยู่กับพี่ทีน
เขาสิบ่ว่านำกันแม่นบ่ เขาสิกินอย่างเดียวแล้วอะ เข้ามาเลย เรางามแล้วมั้ยนี่มาเบิ่งมาเบิ่งหน้าเรากระแดงอ่องต้องเลย ทาลิปอีกมาเบิ่งดู
กีตาพร้อม ว่าแม่นลูกฝรั่ง ก็ลูกฝรั่งนี่ล่ะ
ลูกครึ่งได้เนาะ ดึกพอมาเนี่ย กินอันนี้ก่อนนะ แรกๆก็ไม่เค็มนะคะแจ่วเนี่ย
เขากินดึกว่ะ เขากินดึกเหรอนี่
ลองดูกว่า
จะทุ่มนี่สอง มา
ปกติทุ่มหนึ่งก็กินละ
เขากินข้าวแล้วเขาไปเลย
แต่บ่เป็นหยัง เพราะเรากินเห็ด
เราไม่กินแป้ง
แต่มันก็มีความ กว้างของหมู
เป็นเนาะ ไม่คิดถึง
พี่น้องจ๋า อากินรอบค่ำไหม อาอยากได้ตอนนี้อยากให้มันสุดอ่ะ อยากอ้วนอ่ะบ่ ปาด เหงื่อ เอาแล้วเราบอกเม็ดเอาละหันว่าละได้
บอกแล้ว
บอกแล้วไม่ได้ยินบะว่าจะได้
ไม่กินยังไงอ่ะแล้วก็ให้วาคุยต่อ
หมดเลยบังคืออะไร บังเหงือกเขา พี่น้องจ๋าเดี๋ยวใช้ลูกของเราดำเนินงานต่อเลยจ้ะไออิ่มแล้ว มาบ่ ว่ายังมาทาง สวัสดีค่ะนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นั่งบ่ได้ ทางสเตีย
ฮ้อนเพราะไฟนี่แหละ
ก็ได้นะกินอีหยัง
วันนี้เรามากินแจ่วฮ้อนนะคะ
อร่อยไหม
แจ่วฮ้อน
กินให้หมดเลยนะ
สกัดจากธรรมชาติ
อีหยัง
เว้าหยอกเด้อจ้ะ บ่มีหยังเว้า
ฮะ งามทาลิปจังหน่อยงามแฮง หน้าใสพอมันเนี่ยย้อนไฟหรือเปล่า พี่น้องว่าลูกข่อยงามบ่ ถ้า ผู้ใดสิเลือกเอาเป็นลูกไผ่เลือกเอาผู้ใดเสื้อลายหรือเสื้อขาว
เฮ็ดกินเป็นเด้อจ้ะ
เอออันนั้นเด้
ไถนาเป็น จักนาที แล้วนะ อิ่มแล้ว
เออจาก2 นาที
อิ่มเร็วขนาดเนาะ
อีกแค่เฮ็ดฮะ
มันเป็นเนื้อหรือเปล่า มันมีน้ำอยู่ในท้องหรือเปล่า เรารู้สึกว่าอิ่ม
สดน้ำ
อร่อยมากนะคะ ไม่ต้องจิ้มแจ่วเลย
อิ่มละ
สำหรับวันนี้นะคะ
ตอนนี้ก็อิ่มแล้วไปนะ หมดเลยสำหรับวันนี้
<laughs> ตอนนี้ก็อิ่มแล้วนะจ้า
โอเคนะคะ อายและลูกของเขาขออนุญาตไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปใหม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ มัว มัว
มัว
มัว
บิชูบิชู
บิชูบิชู